มาเข้าวัดเถิดท่าน สาธุชน พี่น้องทุกคน เราเป็นคนไทย มาสร้างกุศลผลบุญเอาไว้ ให้ใจผ่องใส ได้บารมี
หนุ่มวังโป่งซื่อตรงมานานแสนนานรับการ
ขอเชิญร่วมงานทำบุญตักบาตรวันเทโวโรหณะวัดวังโป่งวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 แรม 1 ค่ำเดือน 11 เวลา 7 นาฬิกาขบวนเริ่มจากปั๊มน้ำมันพีทีผ่านสถานีตำรวจวังกะพีสามแยกวังกะพีสถานีรถไฟวังกะพีตรงสู่วัดวังโป่งขอเชิญคณะศรัทธาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ขอเชิญชมขบวนพระพุทธพระประจำวันนางฟ้าเทพบุตรอินพรหมยมยักษ์เปรตอสุรกายกลางคืนหมุนเบอร์นำโชคและรำวงย้อนยุคลูกทุ่งน้องเพลง ขอเชิญร่วมงานทำบุญตักบาตรวันเทโวโรหณะวัดวังโป่งวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 แรม 1 ค่ำเดือน 11 เวลา 7 นาฬิกาขบวนเริ่มจากปั๊มน้ำมันพีทีผ่านสถานีตำรวจวังกะพีสามแยกวังกะพีสถานีรถไฟวังกะพีตรงสู่วัดวังโป่งขอเชิญคณะศรัทธาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ขอเชิญชมขบวนพระพุทธพระประจำวันนางฟ้าเทพบุตรอินพรหมยมยักษ์เปรตอสุรกายกลางคืนหมุนเบอร์นำโชคและรำวงย้อนยุคลูกทุ่งน้องเพลง ขอเชิญร่วมงานทำบุญตักบาตรวันเทโวโรหณะวัดวังโป่งวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 แรม 1 ค่ำเดือน 11 เวลา 7 นาฬิกาขบวนเริ่มจากปั๊มน้ำมันพีทีผ่านสถานีตำรวจวังกะพีสามแยกวังกะพีสถานีรถไฟวังกะพีตรงสู่วัดวังโป่งขอเชิญคณะศรัทธาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ขอเชิญชมขบวนพระพุทธพระประจำวันนางฟ้าเทพบุตรอินพรหมยมยักษ์เปรตอสุรกายกลางคืนหมุนเบอร์นำโชคและรำวงย้อนยุคลูกทุ่งน้องเพลง ขอเชิญร่วมงานทำบุญตักบาตรวันเทโวโรหณะวัดวังโป่งวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 แรม 1 ค่ำเดือน 11 เวลา 7 นาฬิกาขบวนเริ่มจากปั๊มน้ำมันพีทีผ่านสถานีตำรวจวังกะพีสามแยกวังกะพีสถานีรถไฟวังกะพีตรงสู่วัดวังโป่งขอเชิญคณะศรัทธาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอเชิญชม ขบวนพระพุทธ พระประจำวัน นางฟ้า เทพบุตร อินทร์พรหมยมยักษ์ เปรตอสุรกาย กลางคืน หมุนเบอร์นำโชค และรำวงย้อนยุค ลูกทุ่งน้องเพลง
มาเข้าวัดเถิดท่าน สาธุชน พี่น้องทุกคน เราเป็นคนไทย มาสร้างกุศลผลบุญเอาไว้ ให้ใจผ่องใส ได้บารมี